PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีเรากินยาตัวเดิมเป๊ะๆเลยนะ แต่เอ๊ะ รู้สึกว่าครั้งนี้มันได้ผลไม่เหมือนครั้งก่อน หรือว่าทำไมเรื่องขนาดยาเนี่ยหมอถึงย้ำจังว่าต้องเป๊ะๆ วันนี้เราจะมาคุยหาคำตอบกัน จากข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า ชีวประสิทธิผล หรือที่เขาเรียกกันว่า bioavailability ครับ
ค่ะคำว่าชีวประสิทธิผลหรือ BA นะคะ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ มันก็คือสัดส่วนของยาจริง ๆ ที่เรากินเข้าไปนะคะ ที่มันสามารถเดินทางเข้าสู่กระแสเลือดของเราได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ปริมาณนะ แต่รวมถึงความเร็วด้วยที่มันเข้าไปแล้วพร้อมจะออกฤทธิ์ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมติเรากินยาพารา 500 มิลลิกรัมเนาะ มันไม่ได้แปลว่าทั้ง 500 มิลลิกรัมเนี่ยจะเข้าไปรอทำงานในเลือดเราได้ครบนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่มัน สูญเสียไปก่อนหรือดูดซึมไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าต่อให้กินยาขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลย แต่ถ้าไอ้เจ้า BA เนี่ยมันต่างกัน ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่เหมือนเดิม ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยสิครับ เพราะถ้า BA ต่ำไป ยาก็อาจจะ ไม่ได้ผลเท่าที่ควร แต่กลับกันถ้ามันสูงไป ในยาบางตัวก็อาจจะอันตรายได้เหมือนกัน แสดงว่านี่คือหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการควบคุมคุณภาพยาเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่เลยค่ะสำคัญมากๆ จริงๆ แล้วเวลาเขาประเมิน BA กันเนี่ยเขามีวิธีหลักๆ อยู่ 2 แบบนะคะ แบบแรกเขาเรียกว่าชีวประสิทธิผลสัมบูรณ์ หรือ Absolute BA อันนี้คือการเปรียบเทียบยากิน หรือยาแบบอื่นๆนะคะ กับยาตัวเดียวกันเลย แต่เป็นแบบฉีดเข้าเส้นเลือดโดยตรง
อ๋อ ฉีดเข้าเส้น
ค่ะ เพราะการฉีดเข้าเส้นเนี่ยเราถือว่ายาเข้าเลือดได้100%เต็มๆเลย เราก็จะรู้ว่ายาที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเข้าเลือดได้จริงๆกี่เปอร์เซ็นต์หรือเท่าไหร่กันแน่ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ เรียกว่าชีวประสิทธิผลสัมพัทธ์หรือ relative BA อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบกันเองค่ะ ระหว่างยา2สูตรหรือ 2 รูปแบบก็ได้ เช่นยาเม็ดเทียบกับยาน้ำหรือที่เจอบ่อยมากๆเลยนะคะ คือการเทียบยา original หรือยาต้นตำรับ กับยา generic หรือยาชื่อสามัญนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เทียบกันเอง
ใช่ค่ะ เพื่อจะดูว่ามันให้ผลใกล้เคียงกันแค่ไหน ให้ยาเข้าเลือดได้พอๆกันหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นนี่ก็คงเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่ายาชื่อสามัญเนี่ยมันใช้แทนยาต้นตำรับได้จริง ถ้าค่า relative BA มันออกมาใกล้เคียงกันมากๆ ทีนี้ แล้วอะไรล่ะครับ คือปัจจัยที่ทำให้ BA ของยาแต่ละตัวมันไม่เท่ากัน มันมาจากตัวยาเองหรือว่ามาจากอย่างอื่นด้วยครับ
มีหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ถ้าเริ่มจากปัจจัยที่เกี่ยวกับตัวยาเอง แล้วก็สูตรตำรับยาก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ ควบคุมได้ในกระบวนการผลิตยา อย่างแรกสุดเลยคือการละลายค่ะ หรือ solubility คือโดยพื้นฐานเลยยาเนี่ยมันต้องละลายในของเหลวในทางเดินอาหารเราก่อน ถึงจะถูกดูดซึมได้ เพราะฉะนั้นถ้ายาตัวไหนละลายยาก ก็แน่นอนว่าดูดซึมยาก BA ก็จะต่ำตามไปด้วยค่ะ
อืมครับครับ
แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกันถัดมาก็คือ ขนาดอนุภาค หรือ particle size ค่ะ คือยิ่งเราทำให้อนุภาคยาเนี่ยมันเล็กลงเท่าไหร่ พื้นที่ผิวสัมผัสทั้งหมดมันก็จะยิ่งเยอะขึ้น ถูกไหมคะ พอมันเยอะขึ้นมันก็ละลายได้เร็วขึ้น พอละลายเร็วก็ดูดซึมดีขึ้น อย่างมียาฆ่าเชื้อราบางตัวค่ะ เช่นไกรซิโอฟูวินเนี่ย เขาต้องทำให้อนุภาคเล็กมากๆมากๆเลยระดับไมครอนที่เรียกว่า micronize เนี่ยค่ะ เพื่อให้ร่างกายเราดูดซึมมันได้ดีพอ
โอ้แค่ทำให้ยาเล็กลงนี่ก็ช่วยเรื่องดูดซึมได้เยอะเลยนะครับเนี่ย เออ น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วยังมีอีกเรื่องนึงนะคะ คือเรื่องรูปผลึกหรือ polymorphism คือสารเคมีตัวเดียวกันเนี่ย บางทีโครงสร้างการจัดเรียงตัวเป็นผลึกมันต่างกันได้ค่ะ มีได้หลายแบบ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็ดันละลายได้ไม่เท่ากันอีก
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เคยมีเคสที่ดังมากๆเลย กับยาต้านไวรัสชื่อริโทนาเวียนะคะ ที่อยู่ๆก็ไปเจอรูปผลึกแบบใหม่ ซึ่งมันดันเสถียรกว่าเดิมนะ แต่ว่าละลายได้น้อยลงมากๆ ตอนนั้นคือส่งผลกระทบกับประสิทธิภาพยาชัดเจนเลยค่ะ ต้องแก้ปัญหากันยกใหญ่เลย
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แค่โครงสร้างผลึกมันเปลี่ยนไปนิดเดียวเองนะ ส่งผลได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย นี่แสดงว่าการควบคุมกระบวนการผลิตยานี่คือสำคัญสุดๆ จริง ๆ นะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นอกจากตัวยาเองแล้วนะคะ ส่วนประกอบอื่น ๆ ที่ใส่เข้าไปในเม็ดยาหรือที่เราเรียกรวม ๆ ว่า dosage form นะคะ ก็มีผลหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสารช่วยแตกตัวหรือ disintegrant ที่ช่วยให้เม็ดยามันแตกกระจายในกระเพาะได้เร็วขึ้น หรือว่าสารยึดเกาะหรือ binder ที่ช่วยให้ผงยามันเกาะกันเป็นเม็ดได้ แต่ถ้าใส่มากไปยาอาจจะแตกตัวช้าลงอะไรแบบนี้ค่ะ คือทุกอย่างต้องสมดุลกันหมดเพื่อให้ได้ BA อย่างที่เราต้องการ
ฟังดูเหมือนว่าปัจจัยฝั่งตัวยาฝั่งโรงงานผลิตเนี่ย เราควบคุมได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ร่างกายของคนที่กินยาเข้าไปเอง ก็น่าจะมีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ แล้วมันมีอะไรบ้างครับที่ส่งผลจากฝั่งร่างกายเรา
มีผลมาก ๆ เลยค่ะ ถึงแม้เราจะควบคุมโดยตรงไม่ได้นะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องเอามาพิจารณาตอนออกแบบยา อย่างแรกเลยก็คือสภาวะกรดด่างในทางเดินอาหารค่ะ โดยเฉพาะกรดในกระเพาะอาหารค่ะ ยาบางตัวอาจจะถูกทำลายไปเลยในสภาวะกรด หรือว่าการละลายมันเปลี่ยนไปตามค่า pH นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะ ที่เรามียาเม็ดแบบเคลือบพิเศษหรือ enteric coated นะคะ
อ๋ออ๋อที่เคลือบเคลือบ
ใช่ค่ะ ที่ออกแบบมาให้มันทนกรดในกระเพาะ แล้วค่อยไปแตกตัวละลายที่ลำไส้เล็กแทน ที่มีสภาวะเป็นด่างมากกว่า
อ๋อ เป็นการแก้ปัญหาที่ฉลาดมากเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลย คือสิ่งที่เรียกว่าการเผาผลาญยาครั้งแรกที่ตับ หรือ first pass metabolism ค่ะ คือยาที่เรากินเข้าไป พอมันดูดซึมจากลำไส้เล็กแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เลือดมันจะไหลผ่านตับก่อนเลย ก่อนที่จะเข้าสู่กระแสเลือดหลักทั่วร่างกาย
อือฮึครับ
ซึ่งตับเนี่ยก็อาจจะทำหน้าที่เหมือนด่านตรวจค่ะ คอยเปลี่ยนแปลงหรือทำลายยาบางส่วนไปซะก่อนทำให้ปริมาณยาที่จะไปถึงส่วนต่างๆ ของร่างกายเพื่อออกฤทธิ์จริง ๆ เนี่ย มันลดลง ยาตัวไหนที่โดน first pass effect เยอะๆ ก็จะมี BA ต่ำค่ะ เมื่อให้โดยการกิน
อ๋อ หมายถึงว่ายาบางตัวเนี่ยพอกินเข้าไปแล้ว กว่าจะไปออกฤทธิ์จริง ก็โดนตับเราจัดการไปส่วนหนึ่งก่อนแล้วแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องอาหารที่เรากินเข้าไปพร้อมยา โดยเฉพาะถ้าเป็นอาหารที่มีไขมันสูงๆนะคะ ก็อาจจะส่งผลต่อระยะเวลาที่ยาอยู่ในกระเพาะ หรือส่งผลต่อการละลายการดูดซึมได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายเลยที่สำคัญมากๆก็คือความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ อายุ เพศ พันธุกรรม หรือว่าโรคประจำตัวหรือยาอื่น ๆ ที่ใช้อยู่ ทุกอย่างนี้ล้วนส่งผลต่อกระบวนการดูดซึม แล้วก็การเผาผลาญยาได้ทั้งนั้นเลยทำให้ BA ของยาตัวเดียวกันเนี่ย ในแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันเป๊ะๆก็ได้ค่ะ
โห ฟังแล้วทำให้เห็นภาพชัดเลยครับว่า ชีวประสิทธิผลหรือ BA เนี่ย เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากๆจริง ๆ นะครับว่ายาจะทำงานได้ดีแค่ไหน ซึ่งมันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย เพราะมันขึ้นอยู่กับทั้ง ตัวยาเอง สูตรตำรับยา แล้วก็สภาพร่างกายของแต่ละคนด้วย
ใช่เลยค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องชีวประสิทธิผลอย่างลึกซึ้งเนี่ย จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการรับรองคุณภาพยา หรือแค่การเปรียบเทียบยาสามัญกับยาต้นตำรับเท่านั้นนะคะ แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่ น่าทึ่งมากๆของการพัฒนายาด้วยค่ะ ลองนึกดูสิคะว่าเราจะออกแบบยาเม็ดเล็ก ๆ แค่เม็ดเดียวเนี่ย ให้มันสามารถทำงานได้อย่างน่าเชื่อถือ ปลอดภัย ได้ผลดีได้ยังไง ในร่างกายของคนเป็นล้านๆคนที่มีความแตกต่างหลากหลายทางสรีรวิทยามากมายขนาดนี้ มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่น่าสนใจมากๆจริง ๆ ค่ะ